สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่นะคะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะใบเตยก็จะมาทำในส่วนของ Pick a Card ในหัวข้อ ข้อความจากนางฟ้าถึงคุณอะไรที่คุณควรรู้ตอนนี้นะคะ ก็เข้ามาชมมาฟังกันได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจในส่วนของน้องแหวนนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นรุ่นนี้นะคะ Infinity นะคะ ช่อมะกอก Infinity นะคะ รุ่นนี้ช่อมะกอก Infinity แล้วก็จะมี โอม อ๋อขออภัยอันนี้โอมนะคะ โอมนพเก้า แล้วก็รุ่นนี้ก็จะเป็นช่อมะกอกนะคะ เสริมเรื่องของชัยชนะแล้วก็ความสำเร็จนั่นเองค่ะ ส่วนรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นตะกรุดปู่เวทนะคะสำหรับใครที่สนใจก็แคปรูปสอบถามได้ในเพจในไลน์นะคะ ส่วนใครที่สนใจดูดวงนะคะ สนใจสั่งกำยานหอมบูชาเทพก็ทักสอบถามได้ในเพจนะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงของการทำนายกันเลยค่ะ ข้อความจากนางฟ้าถึงคุณ อะไรที่คุณควรรู้ตอนนี้นะคะ มาดูกันมาดูกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ จิตใจดีมีความรับผิดชอบ ข้อความจากนางฟ้าถึงคุณอะไรที่คุณควรรู้ตอนนี้ สมดังปรารถนา ข้อความจากนางฟ้าถึงคุณนะคะ อะไรที่คุณควรรู้ตอนนี้อีกหนึ่งใบค่ะ ภาระหนักนะคะ ตัวคุณเองนะคะอาจจะมีภาระความรับผิดชอบนะคะ หลายอย่างเนาะงานหนักนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น leader เป็นผู้นำเป็นผู้นำครอบครัว เป็นผู้นำทุกๆคนนะคะในบ้านอาจจะเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบต้อง support ต้องดูแลทุกๆคนนะคะ จะทำการใดเนี่ยหนึ่งแหละ ถึงจะเป็นผู้นำถึงเราจะเป็น leader เป็นใครก็ตามอ่ะถ้าเรารู้สึกว่าบางอย่างเนี่ยมันหนักเกินไปนะคะ มัน บางเรื่องที่เราควรที่จะกล้าปฏิเสธก็ต้องปฏิเสธนะคะ คือเราจะต้องกล้าที่จะปฏิเสธต่อสิ่งที่คิดแล้วว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับเรา การจะช่วยเหลือ การจะ ยื่นมือไปช่วยคนอื่นอ่ะหนึ่งเราจะต้องไม่ได้รับผลกระทบหรือไม่ได้รับความเดือดร้อนจากตรงนี้ ส่วนรายได้ค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจจะมี ส่วนหนึ่งเงินส่วนหนึ่งที่เราอาจจะต้องไปซ่อมแซมสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นก็วางแผนการใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะคะ จะดีเองนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเป็นลักษณะนี้การที่เราจะไปช่วยเหลือคนอื่น การที่เราจะไปแบ่งเบาภาระคนอื่นมาเนี่ยต้องประมาณตนด้วยว่าเราไหวไหม ดูความสามารถของเราด้วยนะคะ โอเคนะ อันนี้คือข้อควรระวังทีนี้เรามาดูเรื่องดีๆบ้างนะคะ สิ่งที่นางฟ้าอยากจะสื่อสารกับเรานะคะ คือเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องของการที่ตัวเราเองเนี่ยหนึ่งแหละเป็นคนที่มีจิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง มีความเมตตากรุณานะคะ ช่วยเหลือผู้อื่น อันนี้ก็คือข้อดีของเรา แต่บางอย่างถ้ามากเกินไปมันก็ย่อมได้รับผลกระทบเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าช่วงนี้เป็นยังไง สิ่งที่เราควรรู้ก็คือชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในจุดที่กำลังเจริญก้าวหน้านะคะ ตัวคุณเองเนี่ยมีความฉลาด แล้วก็มีความสามารถโดยรวมเนี่ยก็คือดีอยู่แล้ว มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่คุณทำอยู่ แล้วก็ คุณจะต้องทำสิ่งที่ควรทำในเวลาที่ควรทำไม่ว่าจะอยากทำหรือไม่อยากทำก็ต้องทำนะคะ มันถึงเวลาที่ต้องทำก็ต้องทำนะ ส่วนการเงินเนี่ยจะคล่องตัวดีนะคะนะ แล้วก็ ถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้สูงเท่าไหร่ เราก็จะต้องมีวินัยมากขึ้นเท่านั้นคีย์ของวันนี้นะ ยิ่งเป้าหมายของคุณสูงมากเท่าไหร่ คุณก็จะต้องมีวินัยมากขึ้นเท่านั้น นั่นคือคีย์ของวันนี้แล้วคุณจะต้องทำให้ได้ อะไรก็ตามที่มันเป็นเป้าในชีวิตของเรา ยิ่งตั้งไว้สูงมากก็จะต้องมีวินัย มีแผน มีระเบียบกับตัวเองให้มากนะคะ แล้วตัวคุณเองนะคะ อะไรก็ดีที่มันเป็นการตั้งเป้าเอาไว้ อันนี้คือเป้าหมายเนาะ อันนี้เมื่อถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเต็มที่กับสิ่งที่เราทำ คุณจะประสบความสำเร็จแบบที่คุณตั้งใจเอาไว้ นะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรคิดใคร่ครวญสิ่งต่างๆก่อนลงมือทำ จงมีวิสัยทัศน์แล้วก็แผนงานที่ดีก่อนการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะแล้วผลลัพธ์มันจะออกมาดีนะการเงินคล่องตัวนะคะความเรียบง่ายความสมถะจะทำให้เราไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงิน ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์มีโอกาสได้พัฒนาไปต่อในระยะยาวเพราะฉะนั้นดูไปเรื่อยๆดูไปนานๆเนาะถือว่าดีนะคะให้ความหมายในด้านดีๆนะเห็นไหมคะว่าไพ่เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างดีแหละนะ เนี่ยจิตใจดีมีความรับผิดชอบสมดังปรารถนาเป็นไพ่ที่ให้ความหมายในด้านบวกๆแล้วนะคะเราก็จะไปดูกันต่อนะทีนี้ว่า แล้วไพ่อยากจะไกด์อะไรเพิ่มไหมนะคะนางฟ้าที่เป็นข้อความจากนางฟ้าเนี่ยเราต้องรู้อะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า สามถ้วยนะคะโอ้โห สัญญาณดีค่ะนางฟ้าบอกว่าเราเองจะมีการเฉลิมฉลองอย่างที่บอกแหละว่าอะไรที่ตั้งเป้าเอาไว้จะประสบความสำเร็จจะสมหวังดั่งใจปรารถนานะคะ เล็งเป้าไว้แต่เราจะต้องทำให้ถูกวิธีเนาะ โดยวิธีการที่มันถูกต้องเท่านั้นนะคะคุณถึงจะไปถึงเส้นชัยอะไรที่มันเป็นการที่เราจะต้องไปทำให้คนอื่นแบบลำบากไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือว่าเป็นสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยอย่าไปทำอย่าไปข้องแวะอย่าไปข้องเกี่ยวนะต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะแล้วมันจะทำให้เราไปได้ไกลมากขึ้นเนาะเดวิลกับแปดดาบคืออะไรคะ คือเรื่องที่คุณจะต้องฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคใดปัญหาใดที่คุณเจอ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้กลางคันถ้าคุณไม่ทิ้งฝันไว้ข้างหลัง คุณไปถึงเป้าหมายคุณแน่นอนนะคะการเงินการทองก็อย่างที่บอกว่าความสมถะความเรียบง่ายจะทำให้คุณสบายใจขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็ความสมหวังความสำเร็จเนี่ยมันเกิดจากความพยายามจากความอดทนอดกลั้นนะการที่เรารู้จักอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะไม่รีบบ่มไม่รีบเร่งรัดจนเกินไปนะมันก็ประสบความสำเร็จได้นะคะทุกอย่างต้องใช้เวลาค่ะอย่างที่บอกแหละว่าเป้าสูงเท่าไหร่นะเราเองก็ต้องมีวินัยมากเท่านั้นเพราะฉะนั้นอะไรก็ดีที่มันเป็นสิ่งที่เราอยากจะให้สำเร็จสิ่งที่เราอยากจะให้บรรลุวัตถุประสงค์ก็จงมีความตั้งใจก็จงมีความพยายามนะคะ ก็จงมีความตั้งใจก็จงมีความพยายาม แล้วก็อย่าปล่อยให้ความฝันของเราเนี่ยเหมือนกับทิ้งไว้ให้เคว้งหล่นกลางทางแล้วก็ไม่สานต่อนะสานต่อนะคะ สานต่อความฝันของคุณค่ะอะไรที่คุณอยากทำอะไรที่คุณอยากเป็นอะไรที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะจงสานต่อความฝันของตัวคุณเองเนาะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะหมายถึงเรื่องของอะไรคะการแทรกแซงนะคะวัตถุประสงค์บางอย่างนะก็ เหมือน บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันมีในเรื่องของสัญญาณจากจักรวาลสัญญาณจากพระเจ้าที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ ตัวคุณกำลังถูกชี้นำนะคะความสุขคือจุดประสงค์ของคุณคือเป้าหมายของคุณจริงๆแล้ว คุณคู่ควรกับความสุขนะคุณคู่ควรกับความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีสัญญาณบางอย่างที่เกิดขึ้นจากจักรวาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากนางฟ้าจากพระเจ้าให้คุณรู้เลยว่าสัญญาณบางอย่างเป็นสัญญาณที่ดีนะคะแล้วก็ ความตั้งใจนะคะบางอย่างนะคะคิดสิ่งใดจะสมปรารถนาจะตั้งเป้าหมายของคุณให้สูงแล้วก็จงคาดหวังผลลัพธ์ที่ดีที่สุดก็คือไพ่ใบนี้ก็พูดแล้วว่าเราจะสมดั่งใจปรารถนามันลิงก์กันตั้งแต่ไพ่พระแม่กวนอิมแล้วนะคะไพ่ไดอาน่านะคะใบนี้นะคะความตั้งใจคิดสิ่งใดจะสมปรารถนาตั้งเป้าของคุณให้สูงนะคะแล้วคาดหวังผลลัพธ์ที่ดีที่สุดซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นจริงๆในส่วนของผลลัพธ์นะคะนะแล้วก็การที่เราแบ่งปันการที่เราช่วยเหลือทำบุญนะคะมีการสร้างกุศลมีการสวดมนต์มีการนั่งสมาธิทำสมาธิคุณจะเชื่อมต่อกับสวรรค์เชื่อมต่อกับจักรวาลเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ขอแล้วคุณจะได้นั่นคือสิ่งที่คุณอธิษฐานขอสิ่งที่คุณร้องขออะไรก็ดีที่คุณขอออกไปคุณจะได้ในสิ่งนั้นนะคะจงเรียกร้องให้ดำเนินการนะคะก็อาจจะหมายถึง call to action นะคะพูดถึงเรื่องของความรับผิดชอบนะคะนะก็คือดำเนินการต่อ action นะคะก็คือเวลาขอออกไปแล้วเราจะต้องทำให้หัวใจของเราหรือร่างกายของเรามันไปกับเป้าหมายมันสอดคล้องมันต้องดำเนินการมันต้อง action นะคะต้องลงมือทำนะแล้วมันจะไปถึงเป้าหมายแล้วมันจะประสบความสำเร็จความศรัทธานะคะมนุษยชาตินะคะแล้วก็ความเมตตากรุณาเป็นเรื่องของความศรัทธาค่ะใจเย็นๆเชื่อมั่นในความดีของตัวเองและผู้อื่นจงเห็นแสงสว่างจงมองเห็นโอกาสในทุกๆช่วงเวลานะคะนี่คือสิ่งที่นางฟ้าอยากจะไกด์คุณก็คือสิ่งที่คุณตั้งเป้าเอาไว้คุณจะสมใจสมปรารถนาทุกๆประการนี่คือข้อความที่คุณต้องรู้ในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่คุณควรรู้ตอนนี้ก็คือคุณจะประสบความสำเร็จคุณจงมีวินัยมีแบบแผนมีแผนการนะคะจะทำอะไรต้องมีวินัยยิ่งเป้าสูงวินัยก็ต้องมีเยอะมากเป็นพิเศษวันนี้เราจะพิมพ์รับพลังงานดีๆด้วยการพิมพ์2121นะคะก็อวยพรขอให้เพื่อนๆโชคดีและมีแต่ความสุขมีแต่ความสมหวังดั่งใจปรารถนาทุกๆประการนะคะเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ เจอกันในคลิปถัดไปนะ โชคดีมีสุขทุกๆท่านนะคะ สุขสมหวังทุกๆประการ ขอให้คุณโชคดีนะคะ อย่าลืมพิมพ์ 2121 รับพลังงานดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ